สวัสดีครับ ก็จะมารีวิว นะครับ ไอหม้อปิ้งย่างนะครับ ของ เรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่ใช้งานนะครับเมื่อคืน ก็ทั้งฮอตพอตและก็กิวนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะใช้ทิชชู่นะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ว่ามันง่ายและสะดวกแค่ไหนจะทำให้ดูเลยนะครับ ครับตัวนี้ก็เช็ดออกได้สบายๆเลยนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ สำหรับการทำความสะอาดหลังจากที่เรา เช็ดออกนะครับง่ายๆนะครับคราบน้ำมันต่างๆก็ออกง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ทิชชู่แบบนี้นะครับ นี่ขนาดผมยังไม่ ได้ล้างทำความสะอาดอะไรมากมายนะครับ แค่ใช้ทิชชู่เช็ดก่อนนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คราบที่เป็นคราบ ที่เราย่างนะครับ ก็จะติด ตรงทิชชู่นะครับ เช็ดออกได้ง่ายครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ